สามสัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ใครมายกย่อง หรือว่าให้ใครมาสรรเสริญ เรารู้อยู่แก่ใจ ข้อแรกเลยค่ะ คือการที่เราอะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ต่อให้คนอื่นจะว่าร้ายเราไม่ดี ต่อให้ใครจะเอาเราไปพูดนินทาลับหลัง เราก็ยังรู้อยู่ว่าฉันคือใคร และฉันกำลังทำอะไร คุณเป็นคนนั้นใช่ไหมคะ คุณไม่จำเป็นต้องสนใจว่าใครจะว่าอะไรเรา ใครจะให้ร้ายอะไรเรา เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันกำลังทำและฉันกำลังทำอะไร เพราะฉะนั้นคนแบบนี้แหละค่ะ คือคนที่มีและเห็นคุณค่าในตัวเอง และข้อที่สองนะคะคือคนที่มีคุณค่าในตัวเองเนี่ยเขาจะไม่หยุดเรียนรู้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองเขาจะเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าโลกนี้มันก้าวหน้าไปตลอด โลกนี้มันมีวิวัฒนาการตลอด ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่เห็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยออกมาทำออนไลน์แล้วก็